สวัสดีครับ ที่นี่คือหลังม่านเศรษฐี ถ้าให้พูดถึงเจ้าหญิงน้อยของราชวงศ์ ทุกๆคนอาจจะนึกถึง เจ้าหญิงชาลอตแห่งเมืองอังกฤษเป็นอันดับแรก หรือไม่ก็บุคคลที่เพียบพร้อม เหมือนสองพี่น้องแห่งสเปน มีความงามที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง โดยเฉพาะเจ้าหญิงชาลอต ขันวัยเยาว์อายุสามพรรษา ก็คล้ายกับสมเด็จพระราชินีนางเอลิซาเบธที่สอง หลังจากนั้นก็คล้ายกับไดอาน่า มีใบหน้าราวกับนางฟ้า เจ้าหญิงสองรูปงามแห่งเมืองสเปน ก็สวยไม่แพ้เมืองอื่น เจ้าหญิงเลโอโนและเจ้าหญิงโซเฟีย ได้รับความสวยมาจากสมเด็จพระราชินีเลติเซีย และเจ้าชายเฟลิเป้ที่หก ถ้าเจ้าหญิงทั้งสองได้เผยตัวต่อหน้าสาธารณชน ผู้คนจะให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เจ้าหญิงประเทศอื่นๆ ก็อาจจะไม่ได้รับการโฟกัสเช่นนี้ ไม่เหมือนกับเจนานา นโรดม ที่ได้รับกรรมพันธุ์จากพ่อ และมีใบหน้าคล้ายราวกับตุ๊กตา ในปี สองพันยี่สิบ กัมพูชาได้เผยแพร่ภาพขององค์หญิงเจนานา เมื่อคล้ายกับวันเกิดเก้าพรรษา ในตอนนั้นเจ้าหญิงได้สวมชุดสูทสีฟ้าอ่อน เสื้อท่อนบนถูกออกแบบให้เปิดแขน เพื่อให้เข้ากับยุคแฟชั่น ถึงอย่างนั้นก็สละความน่ารักวัยเยาว์ออกไปไม่ได้ ท่อนล่างสวมกระโปรงทรงสอบ เผยให้เห็นขาอันเรียวยาว ถึงแม้อายุแค่เพียงเก้าปี แต่ความสูงของเธอนั้นโดดเด่นกว่าใคร ความลับสวยรักงามกับผู้หญิงย่อมเป็นคู่กัน เจ้าหญิงเจนานาก็เช่นเดียวกัน ในตอนถ่ายรูป ก็จะแต่งหน้าอ่อนๆ เพื่อให้เข้ากับวัยของตนเอง และเธอยังได้ทาเล็บเจลสีครีม เพื่อให้ตามกับยุคแฟชั่นสมัยใหม่ ทรงผมของเจ้าหญิงเจนานาในครั้งนี้ เข้ากับการแต่งตัวของเธอเป็นอย่างมาก ได้ทำการเก็บรวบผมเอาไว้ด้านหลัง และเหน็บด้วยมงกุฎจักรพรรดิแบบเรียบง่าย ถ้าจะให้พูดโดยตามตรง ใหญ่เกินไปหรืออลังการเกินไปจะทำให้ดูเลยวัย แต่การจัดแต่งทรงผมเรียบง่ายนี้ ทำให้เข้ากับบุคลิกของเจ้าหญิงน้อย ตรงหน้าผากก็มีหน้าม้าเส้นเล็กๆ การตกแต่งทรงผมได้รับกับใบหน้า ทำให้ดูเหมาะสมกับวัยของเธอ เจนานา นโรดม เกิดเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด แม่ของเธอคือเจ้าหญิงโบฟาลีแห่งประเทศกัมพูชา พ่อของเธอเป็นเศรษฐีแห่งเมืองฝรั่งเศส คำถามอยู่ตรงที่ว่าเจ้าหญิงแห่งกัมพูชา ทำไมถึงแต่งงานกับคนฝรั่งเศสล่ะ ก็เพราะในราชวงศ์มีความสัมพันธ์ซับซ้อน พ่อขององค์หญิงโบฟาลี ก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับนัก ดังนั้นโบฟาลีและพี่น้องของตน อยู่ในราชวงศ์ที่มีตำแหน่งที่ไม่สูงนัก เธอได้เติบโตมาในครอบครัวที่โดนดูถูกมาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นเธอจึงอยากจะกำหนดชีวิตตนเองในตอนโต หลังจากบรรลุนิติภาวะ เพื่อแต่งงานกับคนฝรั่งเศส และได้คลอดบุตรสาวลูกครึ่งที่ชื่อว่าเจนานา เจ้าหญิงโบฟาลีได้พาองค์หญิงน้อยเจนานา ใช้ชีวิตอยู่ในปารีสสองปีเต็ม เนื่องด้วยสถานะที่เคยเป็นเจ้าหญิง ทำอะไรก็เหมือนจะง่ายไปหมด หลังจากนั้นก็ได้พาองค์หญิงน้อยกลับประเทศกัมพูชา เจนานาจึงได้รับตำแหน่งองค์หญิง ในตอนนั้นเจนานาอายุเพียงแค่สองพรรษา แต่เพื่ออนาคตของลูก เจ้าหญิงโบฟาลีก็ได้จัดเตรียมให้ลูกสาวของตน เรียนภาษา เต้น ร้องเพลง และอย่างอื่นอีกมากมาย ผ่านมาห้าปีในการดูแล ครั้นอายุครบเจ็ดพรรษา เจ้าหญิงน้อยก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ไม่เพียงแค่หน้าตาที่สวยงาม พูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว รวมถึงภาษาอื่นอีกห้าภาษา บวกกับชำนาญในการเต้น เพลงเขมรดั้งเดิมที่สืบทอดกันมา เพลงเกาหลีเจ้าหญิงน้อยก็มีความสามารถในการเต้น นอกจากนั้น เส้นเสียงของเจ้าหญิงน้อย เสียงใสคนที่ฟังเหมือนถูกมนต์สะกด ภายในอายุเจ็ดขวบ องค์หญิงเจนานาได้เดบิวต์ เนื่องด้วยสถานะของพระองค์พร้อมขีดความสามารถ ไม่นานนัก ชื่อเสียงของเธอก็โด่งดังทั่วกัมพูชา กษัตริย์ได้รักหลานสาวคนนี้มาก และได้พระราชทานนามว่าเจ้าหญิงเจนานา ไม่ได้เพราะว่าเธอเป็นราชทายาทหรือดาราดัง ที่มีชีวิตเหมือนสามัญชนทั่วไป ปกติเจนานาชอบโพสต์รูปในชีวิตประจำวัน อาจจะเป็นรูปแปลกๆที่มีความคิดตลก แต่มันทำให้ทุกคนสนใจเธอ ในคลิปหรือโพสต์ต่างๆจะเห็นรอยยิ้มขององค์หญิงที่ปนความน่ารักและสดใส ไม่นานนักผู้ติดตามของเธอก็พุ่งสูง สองล้าน follow กลายเป็นเน็ตไอดอลดังชั่วข้ามคืน หลังจากที่มีชื่อเสียงโด่งดัง อาชีพนักแสดงของเจนานาเริ่มเป็นมืออาชีพมาก ผู้กำกับหรือแบรนด์ต่างๆได้ทาบถามตัวเธอ แต่แม่ของเธอไม่รีบร้อน เพื่อให้ลูกได้เติบโตใส่การแสดง แม่จึงให้ลูกลงเรียนคอร์สเรียนการแสดงที่เป็นมาตรฐาน นอกเหนือจากนี้ยังได้ลงเรียนเกี่ยวกับความรู้รอบตัว และการจัดบุคลิกภาพ แม้แต่การยิ้มก็ต้องมีการฝึกฝน รับรู้ถึงองศาไหน ถึงจะเหมาะแก่การยิ้มสวย ส่วนเรื่องเสื้อผ้าและการแต่งตัว เรียนรู้เรื่องการจัดสี หรือในวงการแฟชั่นต่างๆ ทั้งหมดนี้องค์หญิงก็จำเป็นต้องเรียนรู้ มีชื่อเสียงก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน เจ้าหญิงน้อยเจนานา ยังเป็นเพียงแค่เด็กที่ต้องฝึกฝนอย่างหนักหน่วง มีบางครั้งที่อยากจะหยุดพัก แต่แม่ของเธอเข้มงวดเรื่องการฝึกซ้อม ดังนั้นจึงมักจะมาตรวจดูเป็นประจำ องค์หญิงได้ผ่านการฝึกซ้อม จนกระทั่งตนเองรู้สึกเริ่มจะเข้าสู่โลกภายนอกได้ รูปร่างของเธอผอมเพรียว รอยยิ้มอันสดใส ที่เปรียบเสมือนกับดาราท่านหนึ่ง ทั้งความคิดและจิตใจได้เลยวัยเด็กรุ่นเดียวกัน ในครั้งที่เธอได้ยินอยู่บนเวที ราวกับมีมนต์วิเศษ ใส่ไฟต้องสัดส่องไปที่การเต้นรำของเธอ หลังจากนั้นเธอก็ได้แสดงหนังโบราณของกัมพูชา มีชื่อเรื่องว่า นกรมิสหรือนครวัด รับบทเป็นเด็กน้อยยากจน ถึงแม้ว่าจะสวมชุดซ่อมซ่อ แต่บุคลิกโฉมงามก็ปิดไว้ไม่อยู่ หลังจากที่ได้กำหนดฉาย ผู้กำกับมินฮีทางเกาหลี ได้เล็งเห็นความสามารถมาแสดงหนังด้วย ในวงการแฟชั่น เจนานาก็ได้รับความนิยม มีหลายแบรนด์ที่อยากให้เธอเป็น brand ambassador เธอมีวิชาติดตัวอยู่มากมาย เธอสามารถกำหนดชะตาชีวิตตนเอง สวมเสื้อสีเขียวลายปักโบราณ ที่คล้ายกับนักแสดงออดีแฮปปริน ทั้งเครื่องประดับและลอนผม มองดูแล้วน่าค้นหา เสื้อหนังสีแดงสดพร้อมกับการแต่งหน้า ในสไตล์ของตนเองที่ดึงดูดผู้คน ที่เหมือนหลุดออกมาจากโลกการ์ตูนดิสนีย์ ไม่เพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอก ที่ผู้คนต่างให้ความสนใจ นอกเหนือจากการทำงานในแต่ละวัน เจนานายังเป็นผู้นำเทรนด์แฟชั่นในประเทศกัมพูชา ใช้ภาษาต่างๆ เป็นเครื่องมือในการสื่อสาร แนะนำความเป็นอยู่และเอกลักษณ์ของประเทศ เพื่อที่อยากจะเชิญชวนให้เข้ามาเที่ยวในกัมพูชา เจนานาเป็นคนที่มีจิตใจดี มักจะทำบุญให้แก่ชุมชนที่ยากจน และได้พบปะกับประชาชน เพื่อแก้ไขปัญหาที่เจออยู่ มลพิษทางสิ่งแวดล้อม เธอยังได้แต่งเพลง เพื่อให้ทุกคนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เจ้าหญิงน้อยที่น่ารัก เดินไปทางไหนก็มีคนรักใคร่เอ็นดู เธอไม่เคยเสียดายที่ได้ทำ เบื้องหลังความสำเร็จนั้นไม่ได้มาโดยง่ายๆ หลังจากมีคนรู้จัก ชื่อเสียงก็โด่งดังไปทั่วทุกสารทิศ ไม่นานนัก ก็มีเริ่มสงสัยในตัวเจ้าหญิงโบฟาลี ในการให้ลูกเข้าวงการ เจ้าหญิงโบฟาลี ได้โพสต์ภาพที่องค์หญิงน้อยเจนานา ได้สะสมประสบการณ์มาทั้งหมดเพื่อให้ทุกคนได้ชื่นชม การเล่น การได้นั่งเครื่องบิน หรือได้เข้าร่วมงานเลี้ยงต่างๆ เจนานาได้ส่องกระจกดูตนเอง การแต่งหน้าในตอนนี้เหมือนกับไม่ใช่วัยของเธอ โพสท่าเดินแบบอันเซ็กซี่ ทำให้สลัดความเป็นเด็กออกไปให้หมด ในตอนนั้นมีการโต้เถียงกันเกิดขึ้น เหตุผลที่เจ้าหญิงโบฟาลี กลับมาที่ประเทศกัมพูชา เพื่อที่จะให้เจ้าหญิงเจนานาได้มาอยู่ในวงการบันเทิงหรือไม่ หรือเพื่อกำหนดบั้นปลายชีวิตในราชวงศ์ ลูกสาวได้กลายเป็นดารา เธอก็ปราศจากความทุกข์ เธอจะใช้เด็กเป็นเครื่องมือหรือเปล่า ที่จริงแล้วในโลกออนไลน์ก็มีข้อมูลที่เป็นความจริง การใช้ชีวิตในราชวงศ์นั้น มีใครยังลำบากอยู่อีกหรอ ถึงแม้จะเป็นราชทายาทเหมือนกัน แต่ก็มีชีวิตที่ไม่เหมือนกัน ราชวงศ์กัมพูชาถือว่าเป็นราชวงศ์ที่ร่ำรวย ไม่นานมานั้นก็ถูกเนรเทศไปอยู่ต่างประเทศ ตอนนี้ก็เปรียบเทียบกับเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว หลายเมื่อก่อนพระบาทสมเด็จพระสีหนุ มีภรรยาหกคน มีลูกทั้งหมด สิบสี่ คน และสมเด็จพระจักรพงศ์ก็ไม่ได้ด้อยค่าไปกว่าพ่อของตน พระบาทสมเด็จพระสีหนุ แต่งงานทั้งหมด เก้า ครั้ง และมีลูกถึง สิบสี่ คน ทั้งสองยุคสมัยได้คลอดลูกหลานเต็มบ้านเมือง ดังนั้นเจดานาถือว่ามีความสัมพันธ์ภายนอก พ่อของเธอเป็นคนฝรั่งเศส นับไม่ได้ว่าเป็นเชื้อสายของราชวงศ์โดยแท้ ดังนั้นเจ้าหญิงเจนานาเป็นเพียงแค่ชื่อเรียกเจ้าหญิง แต่ไม่เคยใช้ชีวิตเจ้าหญิงในราชวงศ์เลยสักครั้ง โชคดีที่เจ้าหญิงเจนานา มีพรสวรรค์ทางด้านการแสดง รวมทั้งใบหน้าที่งดงามกับฝีมือ ก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถ ดังนั้นแม่ของเจ้าหญิงเจนานา จึงไว้ใจและให้เธอเดินเข้าวงการนี้ ตั้งแต่ที่เดินเข้าวงการอย่างจริงจัง ในตารางเต็มไปด้วยการทำงาน นอกเหนือจากการฝึกซ้อมในงานต่างๆ ทำให้เธอต้องสละเวลาส่วนตัวออกไป ไม่ว่าจะเป็นงานใหญ่หรืองานเล็ก เจ้าหญิงโบฟาลี่ไม่เคยปฏิเสธสักครั้ง แม้แต่งานร้านอาหาร หรือเปิดอสังหาริมทรัพย์ ในด้านการธุรกิจก็รับออกงาน ไม่เพียงแต่ลดสถานะความแพงขององค์หญิง แต่ยังทำให้องค์หญิงน้อยเหนื่อยจนใส่ตัวแทบขาด ตอนนี้เจ้าหญิงเจนานาอายุสิบพรรษา เธอมักจะโพสต์คลิปที่ตนเองเต้นรำและร้องเพลง อยู่เป็นประจำ ดูแล้วสดใสน่ารัก มีผู้ติดตามเธอมากมาย จุดนี้เหมือนกับองค์หญิงชาลอตเป็นอย่างมาก ในวันคริสต์มาสของปี สองพันสิบเก้า เธอมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก และที่สำคัญมีแฟนคลับตัวยงวัยหกขวบได้ให้ดอกไม้เธอ แต่ในโลกออนไลน์ มีผู้คนบอกว่าเจ้าหญิงเจนานามีใบหน้าที่งดงามกว่า เนื่องจากข่าวที่เป็นประเด็นในโลกออนไลน์นี้ ทำให้เจ้าหญิงโบเฟียรี่ออกมาพูดว่าแท้จริงแล้วเธอต้องการอะไร และแม่ของเธอก็รู้ความจริงแค่เพียงหนึ่งเดียว แต่ก็ผู้คนออกมาพูดว่า เธออาจจะเป็นห่วงอนาคตของเจนานา มีเสียงต่างๆนานาว่าช่วงชีวิตในวัยเด็กของเจนานาลำบาก โชคดีที่ผ่านมาได้ เหมือนกับสละชีวิตในวัยเด็ก แต่ได้รับการยอมรับจากผู้คน สามารถหาเงินได้ตั้งแต่อายุยังน้อย ควรจะเป็นแบบอย่างของราชวงศ์ที่เคยมีมา หรือทุกคนคิดว่าราชวงศ์ไม่จำเป็นต้องเข้าวงการ เพียงแค่ใช้ความสามารถและศักยภาพ เพื่อทำประโยชน์ให้ประเทศชาติ นั่นคือข้อสำคัญที่สุด เจ้าหญิงเจนานาเป็นบุคคลที่เป็นแบบอย่าง ต้องขอขอบคุณเจ้าหญิงโบเฟียรี่ ที่อบรมเลี้ยงดูท่ามาอย่างดี ทำให้เติบโตมาเป็นบุคคลที่พร้อมความสามารถ แต่ยังไงก็ขอให้เจ้าหญิงเจนานา ที่มีสถานะเป็นเจ้าหญิง และยังต้องควบคู่กับการทำงาน ขอให้ใช้ชีวิตในประจำวันอย่างมีความสุขนะครับ วันนี้เรื่องราวของเราก็มาถึงตอนสุดท้ายแล้ว ยังไงถ้าชอบก็มาแชร์ความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์ ถ้าอยากฟังเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ